สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ กินข้าวเว็นนอนเว็นมีแฮงบ่ รอเลขเซียนแต่ละเซียนนี่ บ่ต้องไปรออื่นไกล มารอที่ช่องซ้อเขียว มีทุกเซียน มีทุกสำนัก มีทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเลือกนะคะ ซ้อเขียวยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวย จะมาใหม่มาเก่าก็มีความสำคัญเท่ากันนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนซ้อเขียวนะคะ พี่น้องคะ อยากเห็นทุกคลิปทุกขั้นตอน กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ ค่ะ ซ้อเขียวมีตัวเลขแนวทางของเซียนศรีสะเกษหัวใจของงานนะคะ ช่องซ้อเขียวเริ่มมีเซียนหัวใจของงานมาแล้วติดๆนะคะ หลายเซียนแล้วที่บัดนี้เริ่มจะมีเซียนมาให้เราเป็นไอดอลแล้วนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ ซ้อเขียวก็บ่ได้กินข้าวสวยดอกมื้อนี้ เว้าเลขจนลมพองลมพองไปแล้วล่ะ บ่มีหยัง น้ำก็บ่ได้กิน เว้าอยู่เบิดเช้า ไอกุงๆอยู่ กินแต่ยาพี่น้อง สุขภาพบ่ห่วงละ ห่วงเลขให้พี่น้องนี่ ย้านลงบ่ทันค่ะ เวลามันน้อย ไปลงกว่าจะแล้วเนาะค่ะ เอฟซีก็โทรมาหลายอันหลายอย่าง โทรศัพท์มีสองเคียงก็สิเป็นหยัง เคียงหนึ่งลูกแย่งเล่นจังหยังนี่ บัดลงเลขก็ลงเครื่องนี้ บัดอันคนโทรมาก็โทรเครื่องนี้ ไลน์ก็เครื่องนี้ เครื่องนี้ทำงานหนักมากค่ะ เมื่อวานไปเบิ่งโทรศัพท์แล้วล่ะ โอ้ย แพงโพด บ่มีเงินซื้อ ผู้ใดสิทานให้แหน่ก็บ่มี โพดซะ โพดทุกข์โพดยากโพดลำบาก ถืกเลขมาก็ได้ใช้แต่หนี้กับแก้บนเพิ่นพี่น้อง โอ้ จักยามใดสิรวยเนาะ พอได้จังใจไม้เนี่ย ถืกงวดนี้อีกเนี่ยก็ไคพี่น้อง เทวดาจักวันใดสิเหลือตนดอก เฮ็ดให้พี่น้องถืกโคมๆอยู่ เจ้าของจักยามใดสิได้คือเพิ่นเนาะ ค่ะ ก็อยากได้ซุคนล่ะวะ ถืกซุคนนั่นล่ะ บ่มีไผบ่อยากถืกดอก อันเซียนศรีสะเกษนี่เพิ่นยังอยากให้พี่น้องถืก ลาวเพิ่นก็แตกเด้อ ไปติดตามเพิ่นเนี่ยนะคะ อันมื้อนี้เพิ่นบ่ส่งน้อยมาให้ตั๊ว เพิ่นว่าซ้อเขียวลงเลขเพิ่นช้าซั่น มื้อวานนี้ โอ้ย บ่ช้าจั่งใด สัญญาณก็บ่มี อุปสรรคก็หลาย สิไปเว้าอยู่ในเรือนจำก็เว้าบ่ได้ เพิ่นบ่ให้ถ่าย ขี่รถจากเรือนจำไปหนองประจักษ์ ระยะทางก็สิใกล้ที่ใดล่ะ ไปนั่งเว้าอยู่หั่น เว้าบ่ได้จบพอสามคลิปเดี๋ยวเขาเจ้าไล่ลุกหนีแล้ว ไล่ที่แล้ว โอ้ย มันแต่ปานนั้นก็เร่งขับรถมา เกือบบ่ทันฮับเยี่ยมลูก จอดรถได้ปุ๊บ ทางเรือนจำประกาศ ญาติของนายอเนกว่าซั่น แล่นกินเลยพี่น้องเอ้ย ซ้อเขียวก็ได้ ไปฮอดก็จักไปหาเอกสาร จักบัตรประชาชน จักใบอันเข้าเยี่ยมเนาะ อุ้ย มันหลายอันหลายอย่างพี่น้อง ทุกอย่างมันหมดเจาะกันพอดีหมดเลยนะคะ ก็ขอโทษขออภัยอาจารย์หลายๆค่ะ แต่การลงให้อยู่นะคะ ลงให้พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบว่า งวดนี้มันเข้าบ่นะคะ มันเออเลยอีหลีเด้ มื้อวานนี่ระบบทุกอย่างมันขัดข้องไปหมดนะคะ มันบ่ได้ตั้งใจเจ้าของบ่อยากแล่นตำเสาเฮียนตายแบบนี้พี่น้อง ความเจ็บปวดน่ะอยากลงให้พี่น้องเบิ่งคักคักนะคะ บ่ได้อึ่งบ่ได้อังบ่ได้อิงผู้ใด ใจบริสุทธิ์คัก ซอยดันสุคนค่ะ เลขเซียนศรีสะเกษขน้อยน่ะเพิ่นเข้าแทบทุกมื้อเด้อพี่น้องนะคะ ลาวมื้อแลงนี่ก็ไปลุ้นอีก งวดก่อนก็แตก 96 บนเพิ่นนะคะ แต่นี่หวยรัฐบาลไทยลาวก็ส่งมาให้นี่งวดนี้นะ กูเทื่อลาวบ่ส่งนี่งวดนี้ลาวส่ง มันสิมาโป๊ะโป๊ะไหม เราลองไปดูสิเหมือนลาวไหมกับฮานอยไหมนะคะ แต่คิดว่าบ่น่าจะพลาดนะคะ เพราะอาจารย์ส่งมายามใดไม่เคยผิดหวังนะคะ อาจารย์ศรีสะเกษเนี่ยนะคะ ส่งเลขมายามใดบ่เคยพลาดค่ะ เห็นพี่น้องเล่นพี่น้องได้ก็ดีใจนำ อยากให้เพิ่นได้ อยากให้เพิ่นถืกพี่น้องเอ้ย เลขพ่อเซียนศรีสะเกษนี่ก็บ่หลายโตเด้ บอกว่าเอาเบอร์โทรลงบ่พ้อ ซั่นก็บ่ทักเบอร์โทรมา พี่น้องเอฟซีจะได้โทรหา อยากซอยบ่แม่นหยังดอกนะคะ ตอนนี้พ่อก็จักยากลำบากอีหยัง จักเฮ็ดอีหยัง ความเป็นอยู่พ่อก็จักอยู่จั่งใดกินจั่งใด ซ้อเขียวก็บ่เคยโทรได้คุยสายกันจักเทื่อ บ่เคยสัมภาษณ์กันแบบสดๆ เนาะ แต่รู้สึกว่าพ่อจะบ่ค่อยมีเวลามาตอบกลับปานใดจั่งซี้นะ เวลาพ่อเหมือนมันจะน้อยนะคะ จะบ่ค่อยมีเวลามาเบิ่งโทรศัพท์ปานใดจั่งซี้นะคะ พ่อเพิ่นก็ทรงอายุหลายแล้วล่ะนะ ก็บ่ทันได้ฟังน้ำเสียงอยู่นะ ค่ะ ก็อยากสัมผัสอยู่ดอก อยากรู้จักอยู่ว่าเซียนของซ้อเขียวแต่ละเซียนนี่ ซ้อโทรเบิดสุคนเด้ ฟังน้ำเสียงแล้วก็ซ้อก็ซักก็ถามกันเบิดสุคน มีเซียนศรีสะเกษนี่แหละ ซ้อบ่ได้โทรถามเพิ่น โทรไปก็บ่หมอจอกับเพิ่น โทรไปยามใดก็บ่ได้รับโทร จักมันเกิดปัญหาอีหยังคือยากแท้พ่อก็ได้ โทรคุยกับซ้อเขียวแหน่ อยากเห็นหน้าเห็นตาอยู่เด้ อยากเว้ากันอยู่เด้ เป็นจั่งใด พอให้ลูกซอยได้ก็บอกนะคะ เบอร์โทรน่ะเอามาลง เลขถืกแล้วพี่น้องเอฟซีมันจะได้ซอยนะคะ เพราะว่าพ่อน่ะมีอันเลขแนวทางมาโดนแล้ว เอฟซีก็โทรนำนะคะ ผู้ใดเพิ่นก็ซอยเบิดล่ะ ว่าแต่เลขเพิ่นเข้า แต่ซ้อบ่ฮู้จักเบอร์โทรพ่อเพิ่นเนาะ เอฟซีผู้อื่นมื้อนี้ส่งเบอร์มาให้ ผู้เพิ่นเคยรู้จักกับเซียนศรีสะเกษ แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นเบอร์ผู้เดียวกันบ่ มันมีจักคนก็บ่จัก เฮาก็บ่รู้ว่าเซียนศรีสะเกษเพิ่นมีจักคน แม่นบ่พี่น้อง เพิ่นให้ไปช่องอื่นช่องอื่น แต่ว่าผู้นี้เพิ่นว่าเพิ่นรู้จักเซียนศรีสะเกษมาโดน โอ้ย ซ้อก็บ่รู้จักแล้วจักศรีสะเกษใดเนาะ แม่นบ่ เบิดศรีสะเกษมันมีผู้เดียวที่ใดล่ะ แม่นบ่พี่น้องเอ้ย ซ้อเขียวก็เว้าหยอกเว้าม่วนไปซะละพี่น้องเอ้ย มันก็คือความซ้อว่านั่นล่ะ ความเป็นจริงคือสิ่งที่ไม่ตาย บ่ต้องอายเว้า บ่ต้องอายคุยกับซ้อเขียว เอาตรงๆ เลยนะคะ มีหยังเปิดกันคุยกันนะคะ ไม่ต้องอายค่ะ ซ้อเขียวเป็นคนจริงใจนะคะ ลางคนอายซ้อเขียวบ่อยากรับฮอดโทรศัพท์ บ่อยากเปิดฮอดกล้อง เปิดเทื่อแรกอายเว้ย เว้าแล้วก็ทุกคนนั่นล่ะ เอา อายซ้อเขียว <laughs> สิอายเฮ็ดหยังพี่น้อง ไม่ต้องอาย แบบกันเองโลดกับซ้อเขียวนะ ฟรีสไตล์ แต่คันผู้ใดได้คุยแล้วบัดนี้โทรดูเถอะดิบัดนี้ โทรมาเปิดกล้องดูดูเพื่อความลึงแก่นนะ รู้จักบ่ลึงแก่นนะ ภาษาไทยวันละคำนะ เคยชินนะ ลึงแก่น <laughs> นะคะ มันเป็นคำศัพท์เนาะของภาคอีสานค่ะ ตัวเลขของเซียนศรีสะเกษมีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 7 นาที ขอคุยเลขไปสัก 2 นาทีได้อยู่บ่พี่น้อง มันสิโดนบ่ ก็พยายามเว้าให้น้อยที่สุดนั่นแหละ แต่ว่าเวลามันบ่ได้ มันเฮ็ดบ่ได้ ห่วย ยังว่าเพิ่นสิให้เฮา ยังว่าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ฝากเซียนศรีสะเกษไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดอ้อมแขนอ้อมใจพี่น้องแหน่เด้อค่ะ เพิ่นมาอยู่คู่ช่องซ้อเขียวแล้วก็ขอให้ความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน กับครูบาอาจารย์สุผู้สุคน เพิ่นได้เลขถืกก็ตามเพิ่นแน่ โทรไปกำลังใจครูบาอาจารย์แหน่เด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่ติดตามเพิ่นนะคะ เซียนศรีสะเกษมาในหนึ่งเดียว เลขไม่เยอะด้วยนะคะ รัฐบาลไทยเซียนศรีสะเกษวิ่งบน 8 เม็ดเดียวค่ะ วิ่งบน 8 เม็ดเดียวนะคะ อันซ้อเขียวก็บ่ค่อยเห็นเนี่ย วิ่งบน 8 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ 3 ตัวให้ 687 682 685 นะคะ แล้วก็เน้นมาเลยเด้ เน้น 687 แล้วก็ 682 ให้เลยนะคะ ค่ะ วิ่งบนเด่น 8 เม็ดเดียวนะคะ ค่ะ จับคู่ล่างทีนี้นะ สองตัวนะคะ จับสองตัวบนนะคะ สองตัวบนนี่ อัน 87 82 85 นี่เน้น 87 และ 82 นะคะ บนนะคะ นี่บน สองตัวบนนะคะ ส่วนสองตัวล่างนะคะ เพิ่นเน้น 87 กับ 82 เด้อ อันสองตัวล่างนี่วิ่งล่าง 9 เม็ดเดียวค่ะ วิ่งล่าง 9 เม็ดเดียว จับคู่ 93 และ 94 เน้นไปที่ 93 ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคือตัวเลขแนวทางของเซียนศรีสะเกษมาแบบไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือน แคปหน้าจอไม่ต้องเยอะ ตัวเลขมันออกมาแค่ตัวเดียวนะคะ มาหลายๆ ซ้อเขียวเว้าเมื่อย มาส่ำนี่ล่ะพอดีพองามนะคะ มาหลายๆ พี่น้องเอฟซีก็จ่ม โอ้ย จ่มเป็นแต่ที่พี่น้องข่อยก็ได้ เอาแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ แคปแล้วแล้วค่อยซูมขึ้นไปเบิ่งก็ได้ค่ะพี่น้องคะ ซ้อเขียวก็แนะนำได้เพียงแค่นี้เนาะ ค่ะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเซียนเพิ่นไว้ในเด้อค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังซ้อเขียวได้ดีเสมอมา ขอบคุณคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านร่ำรวยกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ